ฝันในรถว่าเจอเก้านาคาธิบดีบอกว่ามึงมารับกูที กูอยู่ตรงนี้กูอยู่อยุธยา แล้วมันมีจริงๆ แล้วก็เป็นสีขาวอย่างที่เราเห็นเลย เป็นเก้าพระองค์รวมกันแบบนี้เลย เห็นปุ๊บปิ๊งเลย ต้องเป็นองค์นี้ทั้งนั้น ทั้งๆที่มีอีกตั้งหลายองค์ คือวันนั้นเราไปอยุธยา แล้วไปหาหลวงปู่ดู ฝันแบบฝันในรถว่าเจอเก้านาคาธิบดีบอกว่ามึงมารับกูที กูอยู่ตรงนี้กูอยู่อยุธยา เลยมาอีกนิดเดียวทำไมไม่เลย คือฝันขากลับนะ แล้วก็ไม่ได้เลยไป จนมาอีกวันหนึ่งอะถึงไปตามหาว่ามีจริงหรือเปล่า แล้วมันมีจริงๆ แล้วก็เป็นสีขาวอย่างที่เราเห็นเลย เป็นเก้าพระองค์รวมกันแบบนี้เลย เห็นปุ๊บปิ๊งเลย ต้องเป็นองค์นี้ทั้งนั้น ทั้งๆที่มีอีกตั้งหลายองค์ ก็เลยอัญเชิญท่านมา มากับรถรถเครนสามคันรถ ไม่พอต้องจ้างเครนขายอย่างเพื่อหย่อนองค์ท่านมา วันแรกเมื่อวานนี้ปังเลย แล้วจะบอกให้ว่าหวยประเทศเพื่อนบ้านประเทศลาวเนาะหกสองสามแปดรถเครนที่ยกอ่ะสองสามแปดจ้าหกสองเลขอะไร เลขวังจ้า ปังค่ะ แล้วก็วันนี้มีบวงสรวงเมื่อเช้า ก็อัญเชิญท่านให้เต็มรูปแบบ ลองมาดู แล้วจะรู้ว่าเขาปังกันยังไง